สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีลงสีเส้นผมน้องแบมแบมนะครับ มีคนขอกันมาเยอะ ก่อนอื่นเลยเราต้องร่างภาพ ผมร่างแบบ trace เส้นนะครับ โอเค ร่างเสร็จแล้วปุ๊บ เรามาสร้างอีก layer หนึ่ง ให้มันอยู่ใต้ layer ที่เราร่างภาพไว้ เราจะมาทำงาน layer นี้นะฮะ layer นี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือร่างภาพ อันนี้คือ layer ที่เราสร้างขึ้นมาสองอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เสร็จปุ๊บ ผมก็เลือก แป้งก่อน แป้งอ่อนไปเลยนะครับผม แล้วก็มาตรงนี้นะฮะ ทำงานที่ layer นี้เลือกสีผมของน้องแบมแบมเนี่ย ก็คือมันจะเป็นมองเห็นว่าเป็นสีแดง สีแดงเยอะที่สุดเราก็ต้องเอาสีแดง แต่ว่าอย่าเอาสีแดงอ่อนนะครับ เอาสีแดงที่เข้มขึ้นมาหน่อย แล้วจะมีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำเดี๋ยวเราค่อยมาดูเทคนิคต่อไปนะครับ ตอนที่นี้คือเหมือนแบบว่ามันมี3สี4สีในสีผมน้องอะเลือกสีที่กลางที่สุด นะครับ ผมลงไปเลย อันนี้คือผมลงเร็วๆหน่อย ลงเร็วๆมันจะได้แบบโอเค มันจะได้แบบ คลิปสั้นๆโอเคไปเรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้มันเลยไป แล้วทีนี้ตรงไปปลายอะ ตรงไปปลายผมอย่างเงี้ย เราต้องลงเบาๆมือหน่อยนะครับ ผมว่า ถ้าเราลงไปอย่างนี้เลยมันจะทื่อ มันจะตัดเส้นไม่ได้ เราต้อง ลงบางมือเบาๆมืออย่างนี้ ให้มันเป็นฟุ้งๆไว้นะครับผม อันนี้เทคนิคของผมนะ ให้มันฟุ้งๆไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเส้นด้วย อะไร บัตรที่มันละเอียดละเอียดขึ้นนะครับ แต่ผมเปลี่ยนบัตรให้ ตัวเองถนัดก็คือผมจะใช้บัตรนี้ ผมโหลดมา hardback นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเห็นไหมเวลาเราลงเบามันจะฟุ้งๆ เวลาลงหนักมันก็เข้ม โอเค ไปต่อ ตรงไปปลายลงเบาๆมือไว้นะครับ ผมใช้น้ำหนักมือให้เราให้เป็นประโยชน์ด้วย ลงเบาๆมือฟุ้งๆไว้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดเส้น เสร็จแล้ว อันนี้คือสี base ของเส้นผมนะครับ โอเค เรามาสร้างอีก layer หนึ่ง สร้างขึ้นไปเหนือ layer สีแดง 2 อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ บวกขึ้นไปครับ โอเค ไปทำงานที่ layer นั้น เปลี่ยนบัตรเลยครับ ตอนนี้คือเราจะลงรายละเอียดของเส้นผมแบบหยาบ แบบหยาบเสียก่อนนะครับ คือมาตรงนี้เลยครับ เลือก hair อันไหนก็ได้ ในแอปมันมี แต่ของผมใช้ hard hair brush นะครับผม ไปปรับขนาด แล้วใช้สีที่จืดที่สุดนะครับ จืดขึ้นมาอีกไม่ใช่จืดที่สุด เนี่ย ผมเอาสีนี้ออกส้มๆสักหน่อยมาตัดเส้นหยาบๆไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆ หยาบๆไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้ครับ ผมทำไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ผมหยิกผมหย่อยก็ลงไปก่อน โอเค ไปครับ ไป ไปครับ ไป สีจืดกว่านี้ต้องมาแน่นอน แต่ว่าตรงนี้คือเราลงสี จืดอีกขึ้นมาอีกระดับ เดี๋ยวไฮไลท์เราเข้ามาลงเติมทีหลังได้นะครับ เนี่ยครับ จะทำอย่างนี้ สไตล์ของผมเขาจะทำอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ อันนี้ผมจะเอาที่มันเสร็จแล้ว ละเอียดแล้วนะครับผม โอเค นี่นะครับ ที่มันละเอียดขึ้นมาแล้วนะครับผม โทรศัพท์ก็เป็นอะไรไม่รู้ เวลาเครื่องร้อน มันก็ตัดเนี่ย อัดมารอบที่3แล้วเนี่ย ตัดเหมือน ผีบ้าพูดคนเดียวอยู่นี่ พูดไปอัดไปแต่โทรศัพท์ ล็อกเครื่องละ <laughs> โอเค ต้องรีบพูดอ่ะ สร้างอีกชั้นหนึ่งครับผม สร้างอีกชั้นหนึ่งให้มันอยู่ใต้สีนี้นะ ขอโทษนะ มันต้องสร้างอีกชั้นหนึ่งขึ้นมา ผมจะใช้สีที่เข้มขึ้นคือตรงนี้ สีพวกสีน้ำตาลน่ะ มาตัดเงาผมก่อน จะทำสองอย่างก่อนหยาบๆนะครับพวกนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นเงาเงาต้นฉบับเราเป็นเงาเงาใส่ลงไปเลยครับ ใส่ความ เห็นไหมใส่ไปครับ ตรงนี้ก็ใส่ครับ คือเนี่ยผมจะ วาดประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือหยาบก่อนนะครับเพราะว่า detail เราต้องใส่อีกรอบหนึ่งอยู่แล้วเราใส่หยาบๆไปก่อนเลย เนี่ยตรงโคนผม ไม่จำเป็นต้องเหมือน 100% หรอกเพราะว่าผมว่าภาพวาดก็คือภาพวาด โอเคอันนี้นะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมว่ามันจะมีมิติขึ้นมาอีกแล้วใส่นิดหน่อย ตรงนี้ก็ใส่นิดหน่อยใส่ตามเปลี่ยนสีตามชอบครับผม ตรงไหนเข้มตรงไหนจืด อ่ะทีนี้เรามา หยาบๆไปก่อน นี่คือเส้นผมนะครับ ไปอีกชั้นหนึ่งบนสุด เอาสีที่จืดขึ้นมาอีกตรงนี้อันนี้คือจืดมากโอเคไปมันอยู่ตรงไหนสีตรงนี้มันอยู่ตรงไหนผมก็ลงไปตรงนั้นเลยครับ เนี่ยครับ คือใช้หลายๆสีมันจะช่วยในการหลอกตา เห็นไหม ทำให้มันเล็กลงครับเพราะว่าตรงนี้มันหยิกมันหย่อยใช่ไหมล่ะ ทำให้มันเส้นเล็กลง เนี่ยครับ อันนี้คือวาดแบบเร็วนะฮะ นี่ครับมันก็จะหยิกหย่อยไปตาม แบบที่เราวาดไปนี่เห็นไหม ละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้คือรีบ ทำให้มันใหญ่ๆตรงนี้รู้สึกโดนแสงเยอะเราก็ วาดมาใหญ่ๆก่อนเลย นี่เห็นไหม นี่ครับผม จินตนาการเองไปเลย ก็ได้ ดูแบบเป็นหลัก ว่าเราไม่ใช่สาย hyper real อยู่แล้วเรา realistic เฉยๆใส่ไปทีนี้ อีกชั้นหนึ่งก็ แต่เปลี่ยนบัตรนะครับเปลี่ยนบัตรแล้วก็ใช้เปลี่ยนบัตรเป็น นี่ครับ detail ตรงนี้ครับเป็นเส้นเดียวอย่างนี้ ปรับเล็กปรับแหลมได้ปรับเล็กๆทีนี้เราจะมาใส่พวกผมที่มันยุ่งเหยิงเราเลือกอันที่สว่างที่สุดไปเลย เนี่ยเห็นไหมผมก็จะมาเริ่มใส่ตามอันนี้ ผมว่าผมลดอันนี้ออกลงมันจะได้ไม่เห็นเส้นสีดำเยอะโอเคนะครับเห็นไหมเห็นไหม จะเห็นแต่เส้นที่เราวาดภาพล่างเราก็ลดลง โอเคนี่นะครับอันนี้คือเรามาอยู่ เขาเรียกอะไรล่ะ layer บนสุดละ จริงๆแล้วมันก็ต้องวาดให้ มั่นคงกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ผมรีบ เห็นไหมว่ามันจะ ไฮไลท์ บนสุดเห็นไหมว่าผมน้องเขายุ่งมากเลยตรงนี้ใส่ไปเลยครับใส่ไปใส่วูบวาบวูบวาบใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดว่ามันจะเอ๊ะมันจะไปทางไหนวะ ใส่ไปเลยเพราะว่าปรับ จริงๆแล้วมันใช้บัตรอื่นก็ได้นะครับ บัตรอื่นบัตรอะไรเราจะสามารถเปลี่ยนสีก็ได้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ใส่ไปให้มันยุ่งเพราะว่าผมน้องรู้สึก แห้งมาก แกงน้องแล้วหนึ่งนะครับผม นี่จะประมาณนี้ ผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ถามว่าเหมือนไหมมันก็ไม่เหมือน 100% หรอกแต่ว่า ทำไปเรื่อยๆครับ อยู่ที่เราเก็บรายละเอียดได้มากแค่ไหนนั่นแหละ งานวาดภาพเหมือนถึงจะเหมือนมากที่สุด นะผมก็ไม่ได้วาดเหมือนต้นแบบขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าผมก็ใส่ จินตนาการของผมไปด้วยโอเคไปไปครับไป เห็นไหม curly hair ภาษาฝรั่งอ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า curly hair พวกเนี้ยต้องใส่ detail ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่เรา แต่ว่าก็อย่าเกิน over protected ไปเกินนี่ เกินแบบเขาไปมาก เดี๋ยว โอเคแล้วก็ใส่ไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรไป แต่อย่าลืมว่าชั้นบนสุดของการลงสีผมเนี่ยคือ เขาเรียกอะไรนะ ต้องเป็นสีอ่อนที่สุดชั้นล่างสุดน่าจะเป็นสีเข้มๆอ่ะแล้วทีนี้เรามาลองเอาสีนี้มาใส่ตรงสี base ดูตรงไหนวะ สี base กูอยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี่ นี่สี base เราอยู่นี่ นะครับ ผมจะลงสีเข้มๆให้มันดูเป็นเงา เราจะทำงานที่ layer นี้นะครับ มาระบายเงากัน ซึ่งถ้าเราระบายลงไปปุ๊บมันก็จะไม่ทับเส้นผมที่เราลงไปแล้วโอ้ยโทษโทษ น่าจะ layer นี้ layer นี้ ทิ้งโอเค นี่นะครับ เห็นไหมเวลาเราลงไปปุ๊บมันก็จะไม่ทับ เห็นไหม ประมาณนี้ครับ ตรงนี้เข้มใช่ไหมเราก็ลงสีพื้นลงไปอีกตรงนี้เข้ม เนี่ยครับมันต้องเก็บรายละเอียดเป็นรอบๆนะ เป็นชั้นๆนะเห็นไหม เวลาลงไป เราเหลือช่องไว้ให้เขาไงมันก็เลยเห็นสีดำเห็นไหมตรงไหนที่เราไม่เหลือช่องไว้ให้อะมันก็ไม่เห็น โอเคอันนี้คือสีผมน้องแบมแบมอาจจะไม่ค่อยเหมือนนะครับเพราะว่ารีบตอนนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้อาจจะเร็วหน่อยแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็ pause แล้วก็ดู รีกลับไปแล้วก็ดูได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับฟังการบ่นของผม ขอบคุณครับ